ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับพอดีว่านะครับผมเข้ามาในส่วนของกลุ่มเงินฟรีแอปนะครับเห็นพี่เขาโพสต์นี้ไว้นะครับแล้วก็ดูน่าสนใจมากๆนะครับเกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการทำเว็บนี้นะครับ SerpClix นะครับแต่ไม่รู้ว่าวิธีการสมัครเนี่ยสมัครแบบไหนนะครับสามารถกดดูในส่วนของช่อง YouTube นะครับที่พี่เขาทำสอนไว้นะครับผมก็ไปนั่งดูนะครับนั่งแกะดูว่าวิธีการสมัครวิธีการใช้งานต่างๆเนี่ยทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมก็เลยอยากจะมาแชร์ต่อในส่วนของวิธีการใช้งานในส่วนของ SerpClix นะครับ โอเคนะครับเขามีบิลชัดเจนนะครับเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับพี่วัชระนะครับได้ทำการโพสต์ไว้นะครับนี่เลยยี่สิบดอลลาร์นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะทำเงินให้กับเราได้นะครับถอนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ห้าดอลลาร์นะครับผมง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับต้องทำในคอมเท่านั้นนะครับผมตามที่พี่เขาได้อะดอกจันไว้นะครับตรงนี้ในส่วนของ SerpClix นะครับ ผมไม่รู้ว่าในส่วนของมือถือเนี่ยทำได้หรือเปล่ามันจะยากหรือว่ามันง่ายกว่ากันเนี่ยผมไม่รู้นะครับแต่เขาบอกว่าทำในคอมเท่านั้นนะครับใครที่มีคอมพิวเตอร์นะครับผมก็สามารถลองทำตามที่ผมสอนได้เลยนะครับโอเคนะครับถ้า ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับผมไปนั่งดูวิธีการสมัครของพี่เขาแล้วเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสมัครผ่านลิงก์ของพี่เขาเลยนะครับนี่ เป็นลิงก์นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดในส่วนของ Microsoft Edge ก่อนนะครับเป็นหน้าตาแบบนี้ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา สำหรับใครที่ลง Windows สิบ นะครับในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะมี Microsoft Edge อยู่แล้วนะครับอันนี้ของผมมีอยู่แล้วนะนี่ครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมไปลง Windows มานะครับมันก็มีอยู่แล้วสำหรับใครที่ยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับตามนี้นะครับผมนี่เลย หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่อ่านี่เลยนะครับ Microsoft Edge นะครับผมอ่าจากนั้นนะครับก็ให้เราค้นหาคำว่า SerpClix นะครับค้นหาที่ Google ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับเมื่อเราค้นหามาแล้วให้เรากดอันนี้นะครับ by เอส อี โอ นะครับนี่เลยกดเข้ามานะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับถ้าใครที่กดเข้ามาแล้วนะครับเจอ หน้าตาแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมคัดลอกไปที่ Microsoft Edge นะครับเดี๋ยวผมวางให้ดู ค้นหานะครับ ใครกดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับเว็บ SerpClix นะครับก่อนอื่นเราจะต้องสมัครนะครับผมกดที่สามขีดนะครับสำหรับใครที่ค้นหาที่ Google นะครับผม อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้เรากดคำว่า Login นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับผมนะฮะคลิกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะสมัครนะครับ ก็เหมือนกันนะครับในส่วนของวิธีการเหมือนกันนะครับผมอันนี้ย้อนกลับไปให้ เดี๋ยวผมวางลิงก์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไปที่สามขีดนะครับ แล้วก็กดคำว่า login นะครับ จากนั้นก็กดตรงนี้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะจากนั้นนะครับผมมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ clicker ด้านขวามือนะครับ กดไปที่อันนี้เลยนะครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรากรอกในส่วนของวิธีการสมัครหนึ่งเลยนะครับอีเมลนะครับสอง password นะครับสาม PayPal อีเมลนะครับสี่ confirm PayPal อีเมลนะครับ กรอกหนึ่ง สอง สาม สี่ช่องนะครับสำหรับช่องสุดท้ายเนี่ยเขาจะถามว่าเราทราบในส่วนของเว็บ SerpClix เนี่ยจากที่ไหน เราไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับผมตามพี่เขาได้แจ้งไว้นะครับ ที่พี่วัชระเขาแจ้งไว้นะ ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากรอกอีเมลนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับอีเมลนี้เป็นอีเมล PayPal ไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้อีเมลเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกรอกสักครู่นะครับ อ่าโอเคนะครับผมหลังจากที่เรากรอกในส่วนของทั้งสี่ช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบอีเมล PayPal ทั้งสองช่องด้วยนะครับ ว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดคำว่า submit นะครับผมอ่ะกดเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับผมโอเคนะครับ ก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรากด save รหัสผ่านของเราไว้เลยนะครับ ในส่วนของอ่า SerpClix นะครับ กด save ไปนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราทำการเลื่อนลงมานะครับ มาดูในส่วนของหัวข้อตรงนี้นะครับ ทั้งหมด สาม ข้อนะครับ ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ก็ Copy เลยนะครับนี่ Copy แบบนี้ แล้วก็ไปที่ Google แปลภาษาได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมพอจะทราบข้อมูลแล้วเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ จากที่ได้ไปดูช่องพี่วัชระมานะครับ เขาบอกว่าการใช้งานของเว็บ SerpClix เนี่ยต้องเป็นคนจริงๆนะครับ ไม่ต้องใช้บอทห้ามใช้บอทเด็ดขาดไม่อย่างนั้นเนี่ยทางเว็บเนี่ยจะแบนรหัสหรือว่าแบนบัญชีของเรานะครับสองนะครับผมคุณจะใช้อ่า Firefox นะครับหรือว่า Microsoft Edge ก็ได้นะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราทำการติดตั้งนะครับอ่า SerpClix นะครับเนี่ยกดตรงดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ในกรอบสีเหลืองนะครับ กดเข้าไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะ อ่าเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะมีให้เราติดตั้งนะครับ โดยคำว่า get ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป จากนั้นก็ กด อ่า กดนี้นะครับ กดแอปนะครับผม X เนี่ยไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะ กดเข้าไปนะครับ อันด้านซ้ายนะครับ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ กดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เลย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวปิดไปนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นแถบด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นเหมือน อ่าตัว X นะครับ ที่เป็นรูปของอ่า SerpClix นะครับ นี่ตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรากรอกอ่า user นะครับ ที่เราสมัครไว้เมื่อกี้นะครับ เป็นอีเมลนะครับ แล้วก็รหัสอ่าโอเคนะครับผมเมื่อเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนของวิธีการใช้งานของเว็บอ่า SerpClix นะครับ เป็นการเข้าไปดูในส่วนของเว็บโฆษณาต่างๆนะครับ จะเป็นของเว็บไทยนะครับ แล้วก็เว็บต่างประเทศนะครับจำนวนการคลิกเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งคลิกนะครับ ต่อหนึ่งโฆษณานะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมาดูวิธีการทำงานนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วในส่วนของเว็บ SerpClix นะครับ ก็มีงานเข้ามานะครับในแถบสีฟ้าตรงนี้นะครับ ตามที่ผมได้ดูคลิปของพี่วัชระนะครับ เขาบอกว่างานเนี่ยก็จะมาเรื่อยๆนะครับ มาไม่เป็นเวลานะครับ ผมก็ให้เราเปิดการแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับใครที่ใช้งานคอมพิวเตอร์บ่อยๆนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ จะมีกระดิ่งนะครับ กดไปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ย่อหน้าจอลงไว้แบบนี้นะครับ ผมอย่าปิดหรือว่ากากบาทออกไปนั่นเองนะครับ เมื่อมีงานเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ โอเค ตอนนี้มันมีงานเข้ามาหนึ่งงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเลยจากที่ผมได้ไปดูจากคลิปพี่วัชระมานะครับ โอเคนะครับ ถ้ามันเป็นแท็บสี สีฟ้าแบบนี้นะครับผม มันจะเป็นการ search นะครับ เป็นการค้นหาในส่วนของเว็บนะครับ อ่า ถ้ามันเป็นแท็บสีฟ้า ถ้าเป็นแท็บสีเทานะครับ ก็กดแล้วก็ไปหน้าเว็บเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกดไปนะครับ อ่า กดไปหนึ่งครั้งนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เหมือน Ctrl V นะครับ กดวางลงไป แล้วก็กด Enter นะครับ อย่าไปพิมพ์หรือว่าไปกดตัวไหนนะครับ ผมกดที่ Enter นะครับ อ่า โอเคนะครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผม หน้าเว็บนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราสังเกตที่ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าโอเคนะครับ อ่า เราก็เลื่อนหางานเลยนะครับ ในหน้าแรกเนี่ยยังไม่เจอนะครับ ก็ให้เรากดหน้าถัดไปนะครับ อย่าเพิ่งกดเว็บอื่นเด็ดขาดนะครับผม ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะโดนทางเว็บเนี่ยระงับหรือว่าบล็อกไปนั่นเองนะครับ อ่า โอเคนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับผม ในส่วนของงานที่เราจะทำก็คือนี่เลยนะครับ มันจะมีกรอบสีแดงคุมในส่วนของลิงก์เว็บของเรานะครับ เป็นกรอบสีแดงเลยนะครับ ให้เรากดไปที่กรอบสีแดงตรงนี้นะครับ อ่า กดเข้ามาแล้วเราก็รอสักครู่นะครับ ห้ามกดตรงไหนเด็ดขาดนะครับผม ให้เราสังเกตที่ด้านบนนะครับ ให้เรารอประมาณหกสิบวินาทีนะครับ จะมีตัวเลขสีแดงนับถอยหลังตรงนี้นะครับ รอนะครับ อย่ากดในส่วนของเว็บนี้นะครับ ให้เรารอให้หมดเวลาตรงนี้ไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบยังไงต่อนะครับผม ผมก็ลองนั่งศึกษาจากเว็บพี่วัชระ จากคลิปพี่วัชระเลยนะครับว่าวิธีการสมัครวิธีการใช้งานทำเงินเนี่ยมันทำอย่างไรนะครับ ผมนั่งดูวันนี้แล้วผมก็มาอัดคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูว่าวิธีการสมัครวิธีการทำเงินเนี่ยมันทำประมาณไหนแบบไหนนั่นเองนะครับ ก็แกะสดๆถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่มันผิดพลาดหรือว่าตกหล่นเกินไปนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิปแรกนะครับ ยังไงก็ให้เพื่อนๆเนี่ยดูให้จบคลิปนะครับ ในส่วนของการทำเงินจากเว็บ SerpClix นะครับ เป็นการคลิกโฆษณาของต่างประเทศแล้วก็ของไทยนะครับ ที่มีเว็บเข้ามาให้เราคลิกนะครับ เพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ จบไปหนึ่งขั้นนะครับ ก็รออีกประมาณ สามสิบ วินาที อย่าเพิ่งกดปิดเด็ดขาดนะครับ อย่ากดปิดหรือย่ออะไรเด็ดขาดก็รออีกประมาณ สามสิบ วินาทีให้ตรงนี้มันเสร็จสิ้นนะครับ รอไปนิดนึงนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของอ่าข้อตกลงหรือว่าข้อห้ามต่างๆนะครับ ก็หรือว่าวิธีใช้ต่างๆเนี่ยก็ลองอ่านดูได้นะครับ ตรงนี้ใช้ Google แปลภาษาได้เลยนะครับ ผมก็นั่งดูมันเหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากนะ ถ้าลงมือทำนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยนี่เสร็จงานละ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากากบาทปิดไปได้เลยนะครับอ่าปิดไปได้เลยนะ หรือว่ายังไม่ปิดก็ได้ ให้เราย้อนกลับไปที่เว็บตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอ่าการดูยอดเงินของเรานะครับ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ยอดเงินเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนดูตรงไหนอย่างไรนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบมานะครับ อันนี้ฮะ ตรงนี้นะครับมันจะมี สามขีดตรงนี้นะครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ my account my earning นะครับ my referral นะครับ ก็คือการแนะนำเพื่อนนะ เราไปดูที่ my account เลยนะครับ my account ก็คือหน้าตรงนี้นะครับผมนี่ครับเขาได้สอนวิธีการใช้งานต่างๆของเว็บอ่า SerpClix ทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถอ่านหรือว่าแปลภาษาได้นะครับ ผ่าน Google แปลภาษาได้เลยนะครับนี่นะฮะเขาได้สอนไว้หมดเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยอดเงินของเราที่เราใช้งานไปเมื่อกี้ เราทำไปเมื่อกี้หนึ่งคลิกนะครับนี่นะครับ กดคำว่า my earning นะครับผมจำนวนการคลิกนะครับ ผมคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ ผมจำนวนรายได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอลลาร์นะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ผมนี่เลย total นะครับ ก็คือยอดรวมนะครับ อันนี้เป็นของไทยนะ เป็นเว็บ Thailand นะครับ มันจะมีเว็บของต่างประเทศด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับ วิธีการถอนเงินเนี่ยเขาน่าจะถอนให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อครบยอดเงิน ห้า ดอลลาร์นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองอ่านดูก่อนนะ นี่ครับ ตรงนี้นะครับผมสำหรับการถอนเงินนะ ลองใช้ Google แปลภาษาดูนะครับ นี่ครับ PayPal นะครับผม เมื่อครบ ห้า ดอลลาร์นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะแปลภาษาให้ดู อ่าโอเคนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะนะครับ ราคาปัจจุบันต่อหนึ่งคลิกนะครับ นี่ตามนี้นะครับผม การชำระเงินนะครับ จะถูกส่งเป็นรายเดือนนะครับผม ผ่าน PayPal ในช่วงของสัปดาห์แรกของเดือนนะครับสำหรับรายได้ที่สะสมในเดือนก่อนหน้า การชำระเงินนะครับ จะถูกส่งไปยังอีเมล PayPal ที่คุณได้บันทึกไว้โดยอัตโนมัติ โดยโปรดอย่าส่งคำขอชำระเงินหรือติดต่อเราเพื่อขอการชำระเงิน การชำระเงินจะทำเฉพาะสำหรับบัญชีที่มีรายได้อย่างน้อย ห้า ดอลลาร์นะครับ ก็คือเราสะสมเงินครบ ห้า ดอลลาร์เนี่ย เราก็รอการชำระเงินโดยอัตโนมัติ โดยทางเว็บเนี่ยจะจ่ายเงินตามบัญชีที่เราได้กรอกไว้นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการใช้งาน SerpClix นะครับ ผมมองว่าไม่น่าจะยากนะสำหรับคนที่ ดูคลิปนี้จบนะครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ตรงไหนก็สอบถามได้ เพราะว่าผมก็ดูจากคลิปพี่วัชระมาเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ก็ลองงานเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมทำงานไปครบแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่ามันมีแค่งานเดียว ก็รองานใหม่เข้ามานะครับ ถ้าผมสะสมเงินครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถอนเงิน อัปเดตการถอนเงินให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เพิ่งเริ่มทำเหมือนกันนะครับ เห็นเขาถอนกันเยอะเลยนะครับ ห้าดอลลาร์ สิบดอลลาร์ ยี่สิบดอลลาร์เนี่ย ถอนกันหลายคน ผมก็เลยอยากจะทำดูบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ my referral นะครับสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ตรงนี้ก็เป็นลิงก์นะครับสำหรับใครที่อยากแนะนำเพื่อนก็ copy นะครับ แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ทำได้แล้วก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับคนอื่นๆด้วยนะครับ ผมจะได้รู้ว่ามีคนทำได้นะ สมัครได้นะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ